สิ่งที่แปลกเกี่ยวกับโฟมัลฮอตบีไม่ใช่ชื่อ แต่เป็นความจริงที่ว่ามันไม่มีอยู่จริง ภาพของมันถูกถ่ายได้ครั้งแรกในปีคศสองพันแปด เป็นสิ่งที่สร้างความตื่นเต้นมาก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันเป็นดาวเคราะห์นอกระบบขนาดใหญ่ แต่กลับกลายเป็นว่ามีมวลน้อย และกำลังสลายเป็นเศษฝุ่นในขณะนี้ มันเป็นเหมือนเมฆฝุ่นขนาดมหึมา กลีเซอร์ หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ บี ค่อนข้างพิเศษ เพราะสภาพแวดล้อมที่ร้อนจนไอขึ้น เดี๋ยวนะ แต่ไอน้ำเป็นผลมาจากการระเหยของน้ำไม่ใช่เหรอ ในความเป็นจริงดาวเคราะห์ร้อนดวงนี้เต็มไปด้วยสารคล้ายน้ำ มันร้อนกว่าโลกของเราอย่างแน่นอน ด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส นอกจากนี้ยังเป็นดาวเคราะห์มหาสมุทร ซึ่งยังไม่ค่อยมีใครรู้อะไรเกี่ยวกับมันมากนัก เนื่องจากเพิ่งถูกค้นพบครั้งแรกในปีคศสองพันเก้า หากคุณเคยสงสัยว่าการเดินบนน้ำแข็งและถ่านร้อนในเวลาเดียวกันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ พบกับกลีเซอร์ สี่ร้อยสามสิบหก บี เพราะอยู่ใกล้ดาวฤกษ์มากจนทำให้ดาวเคราะห์นอกระบบที่มีขนาดเท่าดาวเนปจูนดวงนี้มีอุณหภูมิที่ร้อนกว่าเตาอบร้อนๆ ทว่ามันกลับปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งซึ่งเผาไหม้อย่างไม่หยุดหย่อน น้ำแข็งนี้มีความหนาแน่นมาก เนื่องจากแรงโน้มถ่วงมหาศาลของดาวเคราะห์ มันยังคงแข็งอยู่แม้ในสภาวะที่รุนแรงและไม่ละลายหายไป แต่กลีเซอร์ดูเหมือนจะเป็นสถานที่ชิลๆและมีอากาศค่อนข้างอบอุ่นไปเลย เมื่อเทียบกับโครอส เจ็ด บี ที่ร้อนรุนแรง อุณหภูมิในแต่ละวันสูงกว่า สองพันสองร้อย องศาเซลเซียส เมื่อรวมกับพื้นผิวหินที่ทำให้เกิดภูมิทัศน์ที่เหมือนกับโลกใต้พิภพ หินบนพื้นละลาย เดือดและระเหยขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศ แล้วเย็นตัวลง จากนั้นก็ตกลงบนพื้นผิวเป็นสายฝนกำมะถันในที่สุด สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดเกี่ยวกับโครอส เจ็ด บี ก็คือ ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นดาวแก๊สยักษ์ที่ชั้นบรรยากาศหลอมละลายจากความร้อน จนเหลือเพียงแกนกลางไหม้เกรียม โครอส เอ็กโซ สาม บี ไม่ร้อนเท่าดาวเคราะห์ก่อนหน้า แต่ก็ไม่เย็นเท่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ มันเป็นดาวแก๊สยักษ์ที่มีขนาดใกล้เคียงกับดาวพฤหัสบดี แต่มีความหนาแน่นมากกว่า ยี่สิบ เท่า ทำให้แรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้ เพิ่มน้ำหนักทุกอย่างบนพื้นผิวมากกว่าบนโลก ห้าสิบ เท่า การก้าวไปบนดาวดวงนี้จะเป็นจุดจบของคุณ เพราะคุณจะถูกบดขยี้ด้วยความหนาแน่นของชั้นบรรยากาศในทันที
By the density of its atmosphere.
ที อาร์ อี เอส สอง บี เป็นดาวเคราะห์ที่ค่ำคืนไม่มีวันสิ้นสุด และไม่ใช่คืนปกติของคุณที่มีดวงดาวส่องแสงสวยงามบนท้องฟ้า ที่นี่มืดสนิทและร้อนจัด ที อาร์ อี เอส สอง บี เป็นดาวแก๊สยักษ์ที่ใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดีประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่า และพื้นผิวของมันดูดซับแสงได้ดีกว่าถ่าน นอกจากนี้ยังอาจมีแสงสีแดงเข้มจางๆ เนื่องจากอากาศที่ลุกไหม้ ซึ่งร้อนพอๆกับลาวา อาจเข้าใจกันผิดว่าดาวเสาร์มีสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรคล้ายโลก บางชั้นของดาวแก๊สยักษ์ทรงกลมดวงนี้มีสภาพอุณหภูมิค่อนข้างดี หากคุณดำดิ่งสู่ดาวเสาร์คุณจะไปถึงชั้นที่มีโมเลกุลของของเหลวที่มีอุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียส ซึ่งเหมือนกับโลก ยังไงก็ตามมันเป็นเพียงชั้นรองลงมา และส่วนที่เหลือของดาวเคราะห์ก็เย็นยะเยือก เพราะงั้นคุณจะลงจอดบนดาวเสาร์ไม่ได้ และเป็นมนุษย์แบบเดียวกับที่คุณเป็นบนโลกไม่ได้ด้วย แต่ถ้ากลายเป็นก้อนหิมะหรือคริสตัลน้ำแข็งก็ได้นะ สำหรับดาวพฤหัสบดี คุณอาจเดาได้แล้วว่าไม่มีแผ่นดินที่มั่นคง ดาวเคราะห์ดวงนี้ประกอบด้วยไฮโดรเจนและฮีเลียม มันจึงเป็นดาวแก๊สยักษ์ทรงกลมอีกดวงที่คุณเดินบนนั้นไม่ได้ แม้ว่ามันจะแตกต่างจากดาวเสาร์เล็กน้อย เพราะคุณดำดิ่งลงไปในดาวพฤหัสบดีไม่ได้ แต่คุณน่าจะลอยอยู่บนนั้นแทนได้นะ ดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นเหมือนเมฆขนาดยักษ์ และถ้าคุณเคยไปบนพื้นผิวของดาว มันก็จะเหมือนกับการเดินผ่านหมอกหนาสุดๆ ที่นี่อุณหภูมิผันผวนมากมันหนาวเย็นเยือกบนพื้นผิว แต่แตกต่างจากดาวเสาร์ตรงที่ยิ่งคุณดำดิ่งลงไปในดาวแก๊สยักษ์ทรงกลมดวงนี้ลึกเท่าไหร่ ก็จะยิ่งร้อนแผดเผามากขึ้นเท่านั้น โดยปกติแล้วออกซิเจนมักถูกมองว่าเป็นองค์ประกอบที่อาจนำชีวิตมาสู่ดาวเคราะห์ แต่ไม่ใช่ในกรณีของโอไซริสอย่างแน่นอน นักวิทยาศาสตร์รู้สึกตกใจที่พบออกซิเจนบนดาวเคราะห์ดวงนี้ หรือต้องบอกว่ารอบๆมัน นั่นเพราะมันอยู่ใกล้ดาวฤกษ์มากกว่าดาวพุธอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ถึงแปดเท่า ระยะทางที่ใกล้สุดๆนี้ทำให้โอไซริสเป็นเหมือนเตาหลอมมีชีวิต ซึ่งทุกสิ่งที่เผาไหม้ได้ก็จะถูกเผาผลาญไป นอกจากนี้ระยะห่างนี้ยังทำให้การโคจรของดาวเคราะห์รอบดาวฤกษ์นั้นสั้นมาก กล่าวคือ หนึ่ง ปีบนโอซิริสเท่ากับแค่ สามจุดห้า วันบนโลกเท่านั้น แล้วยิ่งไปกว่านั้น ชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ก็ถูกพัดและละลายไปอย่างต่อเนื่องเพราะความร้อนจากดาวฤกษ์อีกด้วย วอส เจ็ดสิบหก บี เป็นดาวเคราะห์อันตรายอีกดวงที่ฝนตกเป็นไม่ไม่ใช่หนังแอนท์แมนและเดอะวอปส์หรอก ที่นั่นร้อนมากมากกว่า สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส และยังพอที่จะทำให้เหล็กกลายเป็นไอ เพราะงั้นฝนจะตกเป็นเหล็ก มันเป็นดาวแก๊สยักษ์อีกดวงเช่นเดียวกับดาวพฤหัสบดี ด้วยความที่ใกล้กับดาวฤกษ์ของมันมาก จึงทำให้ดาวเคราะห์ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ครึ่งหนึ่งมีกลางวันที่ไม่สิ้นสุด ในขณะที่อีกครึ่งหนึ่งก็มีค่ำคืนอันเป็นนิรันดร์ พบกับวอส สิบสอง บี ซึ่งเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่แปลกประหลาดและน่าเศร้าที่สุด แรงโน้มถ่วงมหาศาลของดาวฤกษ์รวมกับดาวเคราะห์ซึ่งประกอบด้วยก๊าซเป็นส่วนใหญ่ ส่งผลให้ดาวฤกษ์กลืนกินมันอย่างช้าๆ วอส สิบสอง บี กลายเป็นรูปทรงไข่และยืดตัวเข้าหาดาวฤกษ์ที่ไร้ความปราณี มันทำอะไรกับสภาพของมันไม่ได้เลย ในอีกสิบล้านปี ดาวเคราะห์ดวงนี้จะต้องยอมจำนนต่อความหิวกระหายของดาวฤกษ์ของมันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราจะจบรายชื่อดาวเคราะห์ที่แปลกประหลาดที่สุดไม่ได้เลยถ้าไม่ได้กล่าวถึงดาวศุกร์ ซึ่งเป็นแฝดตัวร้ายของโลกดาวเคราะห์ดวงที่สองจากดวงอาทิตย์มีชั้นบรรยากาศหนาและเต็มไปด้วยเมฆจนพื้นผิวของมันร้อนกว่าดาวพุธมากแม้ว่าจะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ค่อนข้างมากก็ตาม ภูเขาไฟระเบิดอย่างต่อเนื่องบนดาวศุกร์แรงโน้มถ่วงของมันรุนแรงกว่าเราเกือบร้อยเท่าและเมฆที่ผมพูดถึงนั้นไม่ได้เกิดจากน้ำแต่มาจากกรดกำมะถันซึ่งกลั่นตัวและตกเป็นฝนลงมายังพื้นผิว แต่ถึงแม้ว่าคุณจะกล้าหาญหรือบ้าคลั่งมากพอที่จะพยายามผ่านกลุ่มเมฆเหล่านั้นคุณก็คงทำไม่ได้เพราะลมที่พัดนั้นแรงพอๆกับเฮอริเคนที่ทรงพลังที่สุดในโลก ดาวเคราะห์อีกหนึ่งดวงที่เย็นเยือกคือดาวเคราะห์ที่ผมไม่กล้าอ่านออกเสียงด้วยซ้ำแม้ว่าดาวฤกษ์ของมันจะอยู่ไม่ไกลนักแต่ก็เป็นดาวแคระแดงดวงเล็กและค่อนข้างเย็นซึ่งแสงและความร้อนแทบจะมาไม่ถึงดาวเคราะห์เลยด้วยซ้ำ อุณหภูมิที่นั่นลดลงต่ำถึงลบสองร้อยยี่สิบสามองศาเซลเซียสซึ่งอุ่นกว่าอุณหภูมิศูนย์สัมบูรณ์แค่เล็กน้อยเท่านั้น ดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้จึงมืดมนและปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งชั่วนิรันดร์ถึงอย่างนั้นถ้ามันมีแกนที่เป็นหินก็อาจเกิดความร้อนขึ้นได้เพราะงั้นจึงมีโอกาสที่ลึกลงไปใต้พื้นผิวที่เป็นน้ำแข็งเราก็อาจจะสร้างโรงแรมสปาความร้อนดีๆไว้ให้นักเดินทางในอวกาศก็ได้นะ ดาวเคราะห์ดวงถัดไปที่ชื่ออ่านแล้วแทบจะทำให้ลิ้นพันกันมันเป็นดาวเคราะห์นอกระบบดวงเดียวในวงโคจรของดาวฤกษ์ของมันและเมื่อมองแวบแรกมันก็ดูสวยงามมากมีสีน้ำเงินและสีขาวหมุนวนซึ่งทำให้เกิดลวดลายมหัศจรรย์บนพื้นผิวแต่สีสวยๆเหล่านี้จริงๆแล้วมาจากอนุภาคซิลิเกตแข็งในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ซึ่งนั่นหมายความว่าที่นี่ฝนตกเป็นแก้ว แต่สิ่งเลวร้ายที่สุดคือลมที่มีความเร็ว แปดพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเกือบเจ็ดมัค สำหรับการเปรียบเทียบความเร็วลมที่เร็วที่สุดในโลกคือ สี่ร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งน้อยกว่าที่นี่ถึง ยี่สิบ เท่ายิ่งไปกว่านั้นแก้วที่ตกลงมาจากท้องฟ้าก็เคลื่อนที่ในแนวนอนด้วยความเร็วเหนือเสียงซึ่งจะทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า นี่คืออีกชื่อที่เราจะเอ่อแสดงไว้บนหน้าจอก็แล้วกันขอบคุณนะดาวเคราะห์ไร้วงโคจรดวงนี้เรียกว่าซิมป์ก็แล้วกันที่นี่น่าจะมีแสงออโรราที่สวยที่สุดในจักรวาลที่ทำให้แสงเหนือของเราต้องอายไปเลย ดิมิเดียมซึ่งอยู่ห่างจากระบบสุริยะของเราประมาณ ห้าสิบ ปีแสงเป็นดาวเคราะห์ที่ไม่เป็นมิตรกับสิ่งมีชีวิตเลยเพราะหลากหลายเหตุผลมันถูกล็อกด้วยแรงไทดันเข้ากับดาวฤกษ์ของมันซึ่งหมายความว่าด้านใดด้านหนึ่งของมันจะหันเข้าหาดาวฤกษ์เสมอในขณะที่อีกด้านหนึ่งจะหันหน้าออกไปอีกด้านด้านร้อนมีความร้อนสูงกว่า เก้าร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสและมีลมพัดอยู่ตลอดเวลาด้วยความเร็วถึง เก้าร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้ว่าดิมิเดียมจะเป็นดาวแก๊สยักษ์แต่ก็มีเหล็กจำนวนมากอยู่ในนั้นซึ่งละลายและระเหยไปในชั้นบรรยากาศทำให้เกิดเมฆและเมื่อเมฆเหล่านั้นเย็นตัวลงพวกมันก็ตกลงบนพื้นผิวท่ามกลางสายฝนที่ร้อนระอุของเหล็กหลอมเหลว ในระบบดาว ห้าสิบห้า แคนครี มีดาวเคราะห์ ห้า ดวง ซึ่ง สี่ ดวงเป็นดาวแก๊สยักษ์คล้ายกับดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ แต่ดวงที่ ห้า หรือน่าจะพูดว่าดวงแรก เพราะมันอยู่ใกล้กับดาวฤกษ์มากที่สุดนั้น แตกต่างออกไปอย่างน่ากลัว ห้าสิบห้า แคนครี อี อยู่ใกล้ดาวฤกษ์มากจนครึ่งหนึ่งของพื้นผิวโลก เป็นมหาสมุทรลาวาหลอมเหลว อีกครึ่งหนึ่งอยู่ในความมืดชั่วนิรันดร์ เพราะไม่เคยได้เจอแสงจากดาวฤกษ์เลย ดาวเคราะห์หันไปหาดาวฤกษ์ข้างเดียวเสมอ และระหว่างความร้อนระอุและความมืดก็มีแดนสนธยา ซึ่งเป็นแถบบางๆของความว่างเปล่าที่มืดมัว ระบบดาวที่ผมจะไม่พยายามออกเสียงชื่อดวงนี้ มีดาวเคราะห์นอกระบบสามดวง ซึ่งต่างก็ค่อยๆถูกทำลายลงอย่างช้าๆ ด้วยดาวดวงหนึ่ง ที่เป็นแบบนี้เพราะดาวดวงนั้นไม่ใช่ดาวธรรมดา มันคือดาวพาวซา ซึ่งเป็นแกนกลางที่หมุนอย่างรวดเร็วของดาวฤกษ์ที่ระเบิดไปแล้ว มันสร้างคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ทรงพลังไปทุกทิศทาง ในขณะที่หมุนด้วยความเร็วหลายพันครั้งต่อวินาที ผลก็คือดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวฤกษ์ผู้ล่วงลับดวงนี้จะค่อยๆถูกกลืนหายไป และในที่สุดก็จะหายไปทั้งหมด